สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยฟุ้งเรื่องปลากัดกับ Teng Choi ครับและ อี พี นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับปลากัดสีเดี่ยวสีหนึ่งครับเป็นสียอดนิยมเลยนะครับและสีเดี่ยวที่เราจะพูดคุยวันนี้ก็คือสีเหลืองนั่นเองครับและวันนี้แขกรับเชิญผมนะครับก็คือน้องเอนะครับผู้ชื่นชอบในปลากัดสีเดี่ยวนะครับโดยเฉพาะปลากัดสีเหลืองนะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับในการดูปลากัดสีเหลืองเพื่อการประกวดด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสาวกชาวปลากัดสีเดี่ยวโดยเฉพาะสีเหลืองนะครับแต่ก่อนจะไปชมบทสัมภาษณ์ระหว่างผมกับน้องเอนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง tengbetta รายการคุยฟุ้งเรื่องปลากัดกับ Teng Choi ด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย ปลากัดบ้านแสงดาว เลี้ยงปลาให้สนุกและมีความสุขกับการเลี้ยงปลา
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเอนะครับ ปัจจุบันทำเป็น home breed อยู่ครับ
ปัจจุบันน้องเอทำปลากัดสีอะไรบ้างครับ
ปัจจุบันสายที่ทำก็หนักไปทางสีเดี่ยวครับ มี Super Red Super Yellow White Platinum Super Blue Steel Blue ก็ Grizzle แล้วก็มี พี เค บ้างครับ มีอยู่หลักๆจะเป็นสีเดี่ยวครับ
โอ้โหที่พูดมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากัดสีเดี่ยวเลยนะครับไม่ทราบว่าน้องเอเนี่ยมีสีเดี่ยวสีไหนที่ชื่นชอบเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ หลักๆหนักไปทางสีเดี่ยวครับ สีที่ชอบเป็นพิเศษก็สีเหลืองครับ Super Yellow ครับ
ก็ชอบปลากัดสีเหลืองเป็นพิเศษใช่ไหมครับพี่เคยได้ยินว่าการทำปลากัดสีเหลืองเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็จะเอาปลากัดเนี่ยที่เป็นพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เนี่ยสีเหลืองเข้ากับสีเหลืองใช่ไหมครับแต่บางคนเนี่ยก็บอกว่าเอาปลากัดพ่อพันธุ์เนี่ยที่เป็นสีเหลืองแม่พันธุ์เป็นปลากัดสีแดงเอามาเข้ากันนะครับลูกก็ออกมาเนี่ยจะมีสีเหลืองสีแดงสีส้มและของน้องเอเนี่ยการทำปลากัดสีเหลืองในฟาร์มของตัวเองเนี่ยเอาสีเหลืองเข้ากับสีเหลืองหรือเอาสีเหลืองเข้ากับสีแดงครับ
เหลืองที่บ้านผมจะมาจากสีเหลืองเข้ากับสีเหลืองครับ ส่วนสีแดงเข้ากับสีเหลืองก็สามารถ มันก็มีทั้งสองอย่างนะครับ มีทั้งสีแดงทั้งสีเหลืองในคอกครับ ในกรณีแดงเข้าเหลืองผมคิดว่าแบบ เป็นการแบบไขว้สายมากกว่าครับ บางทีแบบสีเหลืองเกิดเข้ากันมาแบบ จนตันแล้วครับเลือดจิตเขาก็เลยแบบเอาสีแดงเข้ามาเพื่อแบบไปถ่างสายเลือดออกไปอย่างเงี้ยครับ ผมเคยคุยกับพี่น้องในในวงการประกาศนะที่เขาทำสีเหลืองครับ เขาก็มีการที่แบบเอาแดงเข้ามาสลับบ้างครับเอาเหลืองเข้าแดงแดงเข้าเหลืองเนี่ยครับ
แล้วปลากัดสีเหลืองครับเวลาส่งปลาเข้าประกวดเนี่ยจะส่งในคลาสอะไรครับในงานประกวดประเทศไทยและต่างประเทศ
ในส่วนของรุ่นการประกวดของสีเหลืองนะครับ ในประเทศไทยก็มีแบ่งเป็นสองอย่างครับ เป็นสีเดี่ยวรวมทุกสีครับ แล้วก็เป็นแบบ แยกสีเข้มกับสีอ่อนครับ สีเหลืองจะอยู่ light solid ครับ เป็นตระกูลสีอ่อนครับ ส่วนในงานต่างประเทศนะครับ เท่าที่ผมเห็นก็มีทั้งแบบ รวมทุกสีเหมือนกับประเทศไทยครับ แล้วก็ แยกสีเหลืองแข่งกับสีเหลืองโดยเฉพาะ
โอ้โห ถ้าจะรู้จริงและชื่นชอบขนาดนี้นะครับ ขอให้น้องเอช่วยแชร์เทคนิคการดูปลากัดสีเหลืองเพื่อการส่งเข้าประกวดให้เพื่อนๆทางบ้านฟังหน่อยได้ไหมครับ
เทคนิคส่วนตัวของผมที่ผมดูปลาเหลืองในการส่งเข้าประกวดนะครับ ข้อแรกนะครับ ผมจะดู องค์ประกอบโดยรวมครับ ดูภาพรวมของปลาตัวนั้นครับ แล้วก็มาดูทีละจุดย่อยครับ ดูตำหนิครับ อย่างหัวนะครับ ก็แบบ ไม่แหลมไม่คด ไม่งอหน้าไม่หักครับ แล้วก็มาที่ชายน้ำนะครับ ชายน้ำต้องคมครับ ส่วนกระโดงนะครับ ก้านแรกของกระโดงชี้พุ่งไปข้างหน้าครับ หางก็รับกับหางดูแล้วเป็นเลขสามครับ แบบอย่างนี้ครับชึบแล้วก็อย่างนี้ครับก็มาอย่างเงี้ยครับ แบบกระโดงกับหางจะเป็นรูปเลขสามครับ ส่วนตะเกียบนะครับ ส่วนตัวชอบตะเกียบยาวครับ แล้วก็แบบ ไม่ไม่งอไม่หักครับ ถ้าตะเกียบจะแตกสองก็ต้องแตกสองเท่ากันทั้งสองข้างครับ แบบแตกเสมอกันแตกเข้ากันทั้งสองข้างก็สามารถส่งประกวดได้นะครับ มาในเรื่องสีนะครับ สีก็ต้องมีความสม่ำเสมอกันทั้งครีบเครื่องและลำตัวครับ แล้วก็ไม่มีเขม่า ดำครับ แล้วก็ไม่มีในจุดของความเงานะครับ นิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องแก้มปลานะครับ ในความเงาก็มี ถ้ามีก็มีให้ได้น้อยมากที่สุดครับ คือในการประกวดแต่ละครั้งครับ เขาไม่ได้ดูจุดจุดด้อยของปลาจุดใดจุดหนึ่งครับ เขาดูแบบองค์ประกอบโดยรวมนะครับ แบบ ภาพรวมของปลาตัวนั้นครับ ผมคิดว่าในสนามมันก็มีปลาที่มีตำหนิทุกตัวแหละครับ แค่มาวัดกันว่าแบบใครจะตำหนิน้อยที่สุดนะครับ อันนี้แบบเทคนิคส่วนตัวนะครับ
แล้วตำหนิที่มักพบบ่อยในปลากัดสีเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่จะเจออะไรบ้างครับน้องเอ
ตำหนิของสีเหลืองนะครับ หลักๆก็เป็นเขม่าดำครับ แล้วก็แบบเป็นไอริสตามลำตัวแล้วก็ก้านหางครับ สิ่งที่เป็นแบบความเงาในตัวปลาครับมันเป็นตำหนิครับ แล้วก็ขอบเหงือกครับ ถามว่าในปัจจุบันสนามประกวด ที่ผมเคยส่งมันก็ ติดนะครับ ขอบเหงือกดำ แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ ปลามันไม่ได้ดูแค่แบบจุดใดจุดหนึ่งครับ อย่างขอบเหงือกดำเนี่ยจุดอื่นโอเคอย่างเงี้ยมันก็สามารถได้รางวัลได้ครับ
และปลากัดสีเหลืองลักษณะไหนครับที่คิดว่ามีความโดดเด่นมีโอกาสที่จะเข้าไปลุ้นถึง Best of Show ได้ครับ
ส่วนปลาสีเหลืองนะครับ ที่แบบสามารถไปถึง Best of Show ได้ผมคิดว่าแบบ น่าจะเป็นความสดของสีด้วยครับ บวกกับฟอร์มที่ดีครับ เพราะว่าสีเหลืองที่สดเนี่ยเวลาเจอไฟครับ มันจะแบบ คล้ายๆว่ามันมันสีมันมีออร่าครับมันแบบพุ่งออกมาอย่างเงี้ยครับ สามารถแบบไปถึง Best of Show ได้ครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากกับเพื่อนๆทางบ้านไหมครับ
ก็อยากให้พี่น้องชาวปลากัดมาทำสีนี้กันมากขึ้นนะครับผมคิดว่ามัน ไม่น่าเบื่อนะมันไปได้ไกลครับสีเหลืองครับ เท่าที่ดูแล้วยังไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่นะครับ มาทำสีนี้กันเยอะๆนะครับแล้วก็ ฝากช่องของพี่ฉอยด้วยนะครับ tengbetta นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่เขาด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำกันนะครับ ขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ระหว่างผมกับน้องเอวันนี้นะครับก็หวังว่าคงจะถูกใจสำหรับสาวกสีเดี่ยวโดยเฉพาะสีเหลืองนะครับคลิปวิดีโอต่อไปผมจะชวนเพื่อนพูดคุยเกี่ยวกับปลากัดสีเดี่ยวสีอะไรหรือเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับปลากัดเรื่องอื่นๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่อง tengbetta รายการคุยฟุ้งเรื่องปลากัดเพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่อง tengbetta นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ